เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยแค่ทำไม่ฮา แค่นี้นิดนิดหน่อยหน่อยก็ด่ากันแล้ว รับไม่ได้ลบก่อน หยาบคายมาก สวัสดีครับ พบกับรายการปริศนาฟ้าเหลืองกับเกมทายปริศนาที่มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 5,000 ดาวน์โหลด และมีคะแนนความพึงพอใจของผู้ใช้ถึง 4.6 คะแนน เยอะกว่าปริศนาฟ้าแลบ 0.2 ซึ่งได้เอามาจากคำถามของคนอื่น แล้วมารวมกันเป็น 10 ชุดคำถาม รวมกันเป็นชุดคัมภีร์ ด้วยเหตุนี้ทางเราจึงได้จัดรายการปริศนาฟ้าเหลืองโชว์มาณที่นี้นะจ๊ะ ต่อเนื่องจากชาติที่แล้วเมื่อทีมแชมป์ไร้พ่ายไร้สายฟ้า ซึ่งมีชายไม่เต็มบาทอยู่ด้วย โดยมีเขาวิควิดเป็นแกนนำโดยมีการปะทะกันของดาวขมิบกับซุปเปอร์หิวโซ และทำให้ดาวซินโดรมต้องพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย แล้วพวกเขาจะสามารถครองตำแหน่งแชมป์ต่อไปได้หรือไม่โปรดติดตามชม เอ้ยติดตามดม เอ้ยติดตามชม สัตว์ เอาละครับในเวลา 2 นาทีก็ให้ตอบคำถามให้ถูก และถึงไม่ถูกก็ต้องตอบ และห้ามขอความช่วยเหลือ ห้ามใช้คำหยาบ หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน เอาละครับ จับเวลา อะไรเอ่ย สั้นๆ ทู่ๆ ยัดรูผู้หญิง มันน่าจะเป็นผ้าอนามัยแบบสอดใช่ไหมครับ แบบมันทู่ไงมันทู่ เอาไว้สอดเวลามีประจำเดือน ผมว่าผ้าอนามัยอะผิดครับตุ้มหูครับ แบบมันสั้นๆไง ผ้าอนามัยมันยาวใช่ไหม ผิดเอาลงมาลงมา กูยังไม่ขึ้นอะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วยหอหีบ ลงท้ายด้วยสระอี สตรีใช้ฉี่ด้วย ก็อยากจะเรียกนะ แต่ว่าใช้ฉี่ ไม่หยาบคายไหมอวัยวะเพศครับจะเรียกอะไรดี ผิดครับ ห้องน้ำสตรีครับจำได้ไหม ขึ้นต้นด้วยหอหีบ ลงท้ายด้วยสระอี ห้องน้ำสุภาพสตรี อะไรเอ่ย ต้องทางก่อนเสียบ มันน่าจะเป็น ตะเกียบเปล่าตะเกียบ มันทางออกอะแต่มันไม่เสียบเนี่ย ปลั๊ก ปลั๊กไม่เสียบ แต่ปลั๊กมันไม่ถากอะปลั๊กโคออกกับตะเกียบครับ ผิดครับ แว่นตาครับ คือเราต้องถ่างออกใช่ไหมถึงจะเสียบเข้าไป ในหน้าเราได้นะ โอเค อ่ะ ต่อไป อะไรเอ่ย บางคนสั้น บางคนยาว บางคนเล็ก บางคนใหญ่ ไว้ใช้กับเมีย ใช้กับเมียด้วย
ตอบว่า
หำครับ เอาแต่หำก็บางคนสั้นบางคนยาวบางคนใหญ่บางคนเล็กก็ไว้ใช้กับเมียไม่ใช่เหรอครับ หำน่ะใช้กับผัวก็ได้ครับใช้กับใครก็ได้ครับแต่นามสกุลน่ะใช้กับเมียได้เท่านั้นครับ ใช้กับลูกไม่ได้หรอกครับ คุยครับรายการกู อ่ะต่อไป อะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์มีขนเป็นอวัยวะควายครับ อะไรของคุณเนี่ยรายการเราไม่หยาบควายนะครับ
จะพูดอะไรก็ได้
ขอย้ำไม่หยาบควาย คุณควรจะไปปรับทัศนคติกับลุงตู่สมัยครับครับครับ เหี้ยเอ้ยรายการอะไรวะไม่เล่นแม่งแล้ว